น้อมกราบบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เคล็ดลับสำหรับผู้ที่อยากถูกหวย ทำอย่างไร พร้อมคาถามหาลาภ จากหลวงพ่อรวย วัดท่าตะโก ร่ำรวยสมดังนาม เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ อยากถูกหวย คำคำนี้ใครๆก็ชอบพูดกัน บางคนก็หาวิธีสูตรต่างๆ ที่จะทำให้ถูกหวย อยากถูกหวยแบบทุกงวด วันนี้ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ เราจะมาบอกเคล็ดลับสำหรับวิธีที่จะถูกหวยทุกงวด สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าหวย เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน ซึ่งในแต่ละงวดนั้น บางคนก็จะมีเลขเด็ดในดวงใจ ที่หามาได้จากในที่ต่างๆ หรือได้มาจากความฝันต่างๆ ที่ได้ยินจากคนอื่นบ้าง ฝันเองบ้าง แต่เคยคิดไหมว่าทำไมบางคนถึงได้มีเลขเด็ดได้ทุกงวด บางคนซื้อทุกงวด เล่นมาทั้งชีวิต แต่ก็ไม่เคยถูกรางวัลเลย บางคนอาจจะนานๆจะถูกสักที หรือว่าบางคนถูกเกือบทุกงวด ทั้งๆที่แทบจะไม่ได้ตั้งใจซื้อด้วยซ้ำ แต่กลับถูกรางวัลแบบงงๆ สำหรับท่านที่อยากจะถูกรางวัล และรวยจากเลขเด็ดสักครั้ง วันนี้เราได้รวบรวมเคล็ดลับ มาแนะนำให้ท่านผู้ฟัง ได้ลองนำไปใช้ดูกันนะครับ วิธีการทำให้ถูกหวยนั้น คนส่วนใหญ่ก็มักจะมีวิธีการต่างๆ ที่แตกต่างกันออกไป หลากหลายวิธีตามความเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งแต่ละวิธีนั้นก็ไม่ยากเย็นจนเกินไป วันนี้เราได้รวบรวมวิธีทำให้ถูกหวยยอดฮิต ที่คนถูกหวยบ่อยๆ เขาทำกันเป็นประจำ มาแชร์ให้ฟังกัน ท่านผู้ฟังที่ได้ฟังแล้ว อยากลองนำไปใช้บ้าง ก็สามารถลองนำเคล็ดลับ วิธีทำให้ถูกหวยไปใช้ได้ โดยไม่ต้องเสียแรงมากมาย มาดูกันเลยนะครับว่า มีวิธีการอะไรบ้าง ที่ทำให้ถูกหวยบ่อยๆ วิธีที่หนึ่ง ก็คือเก็บกวาดบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบ ซึ่งคนโบราณมีความเชื่อว่า บ้านที่สะอาด ปลอดโปร่ง โล่ง เรียบร้อยเป็นระเบียบ จะดึงดูดโชคลาภ นำเงินทองเข้ามาในบ้าน สอง สวมใส่เสื้อผ้าสะอาด ดูดี ไม่ขาด ในวันหวยออกนั้น ให้ตื่นแต่เช้า แล้วก็คิดแต่สิ่งดีๆทั้งวัน อาบน้ำแต่งตัว เลือกเสื้อผ้าที่ดูดี สะอาดเพิ่มเสริมดวงราศี ข้อที่สาม คือทางเดินในบ้าน นอกบ้านต้องสว่าง ตามความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยของคนจีน แสงสว่างในบ้าน จะเป็นตัวกระตุ้นโชคลาภให้เข้ามาในบ้าน ข้อสี่ ล้างจานทุกครั้ง หลังจากทานอาหารเสร็จ การถือเคล็ดล้างจานทุกครั้ง เป็นการฝึกทั้งวินัย และความรับผิดชอบของตัวเอง และยังเป็นการส่งเสริมราศีให้บ้านอีกด้วย ไม่ควรสกปรก เป็นที่มาของมด หนู แมลงสาบ ข้อที่ห้า ซื้อหวยกับพ่อค้าแม่ค้าที่มีอารมณ์ดี ยิ้มแย้ม ข้อนี้น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด มีใครบ้างที่อยากซื้อหวยกับแม่ค้า พ่อค้าที่อารมณ์ไม่ดี ต่างก็พยายามเลือกแผงที่พ่อค้าแม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใส และเชิญชวนให้เราแวะมาซื้อชม และซื้อมาแล้วก็ควรที่จะเก็บหวยให้เรียบร้อยอย่าให้ยับ ข้อที่หก อย่ามโนเลขเอง ให้ดูแนวทางจากเซียนหรือนักวิเคราะห์ แล้วให้เอามาผสมกับเลขในใจเรา อย่างเจ้าแม่จุดธูปใบหวยแม่นๆ ปังๆ กลุ่มลับของเซียนหวยที่วางเลขให้แนวทางประกอบการตัดสินใจได้แม่นๆ ก็จะช่วยให้เราสามารถเลือกเลขได้อย่างถูกต้อง และจะขอแนะนำวิธีอีกวิธีหนึ่ง งวดนี้ขอให้รวยรวยกันทุกคน คาถามหาลาภของหลวงพ่อรวย วัดตะโก ร่ำรวยสมดังนาม รีบท่องให้จำ โชคลาภรออยู่แค่เอื้อม คาถามหาลาภหลวงพ่อรวย วัดตะโกอยุธยา ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นบริกรรมคาถาตามนี้ สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สิ่งที่ควรบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต อันได้แก่ แหวนหลวงพ่อรวย เลดหลวงพ่อรวย รูปถ่ายพระเครื่องหลวงพ่อรวย ผ้ายัน รูปหล่อ เป็นต้น สำหรับประวัติโดยย่อของหลวงพ่อรวย ปาสาธิโก ในสมณศักดิ์ชื่อ พระครูสุนทร ธรรมนิวิทย์ เป็นเจ้าอาวาสวัดตะโก หลวงพ่อรวยดำรงสมณเพศอย่างสมถะ เป็นพระนักปฏิบัติ และพระนักพัฒนา หลวงพ่อรวยกำเนิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเมื่ออายุ สิบหก ปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดตะโก โดยมีพระสมุบุญช่วยเป็นเจ้าอาวาส เป็นพระอุปัชฌาย์ ครั้งอุปสมบทแล้ว อยู่จำพรรษาที่วัดตะโกเรื่อยมา หลวงพ่อรวยได้ศึกษา ด้านคันธธุระพระปริยัติธรรมเพิ่มเติม จนสอบได้นักธรรมชั้นโท ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า และสอบได้นักธรรมชั้นเอก ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หลวงพ่อรวยเปี่ยมเมตตาธรรมสูง มีความเป็นอยู่อย่างสมถะ เชี่ยวชาญสรรพเวทวิทยาคม วัตถุมงคลเข้มขลัง เปี่ยมพลังพุทธคุณมากประสบการณ์ แคล้วคลาดนิรันตราย และเมตตามหานิยม โชคลาภ ใครได้บูชาจากร่ำรวย และมีเมตตามหานิยม พระครูสุนทรธรรมนิวิทย์ หรือหลวงพ่อรวย ปาสาธิโก ท่านมรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ สิริอายุรวม เก้าสิบห้า ปี เจ็ด เดือน สิบ วัน สุดท้ายสิ่งที่เราเชื่อและศรัทธา จะเป็นกุญแจนำเราไปสู่ความร่ำรวย แต่อย่าลืมว่าเมื่อได้กุญแจมาแล้ว ตัวเราเองจะเป็นคนเปิดประตูสู่ความร่ำรวย และความสำเร็จในชีวิต ความเชื่ออย่างเดียว ไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จ เราต้องลงมือปฏิบัติ ตามเคล็ดลับสู่ความร่ำรวยด้วย ซึ่งเคล็ดลับสู่ความร่ำรวยได้แก่การสร้างธุรกิจ หรือการหารายได้ จากการประกอบอาชีพสุจริต เมื่อมีรายได้เข้ามา ก็ต้องรู้จักเก็บ รู้จักออม ก่อนที่จะใช้จ่ายออกไป เท่าที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน เมื่อเก็บออมเงินได้จำนวนหนึ่ง ต้องรู้จักการลงทุน และแบ่งปันสิ่งที่มีให้กับเพื่อนคนอื่น เพียงเท่านี้ สิ่งที่เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวย จะมีพลังอำนาจดลบันดาลให้ผู้บูชา ร่ำรวยและมีความสุขอย่างแน่นอน ขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ